สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงกรณีที่ผมได้ไปวิ่งที่งาน Amazing Thailand Marathon Bangkok นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ครับผม โดยระยะที่ผมสมัครก็คือระยะมาราธอนนะครับ แต่วันงานเนี่ยผมวิ่งจริงแค่ฮาล์ฟมาราธอน แล้วผมก็ได้ไปรับเสื้อแล้วก็เหรียญนะครับ แล้วก็มาทำคลิปลงในช่อง YouTube ครับผม ก็ลงไปได้ประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ก็มีเพจเพจ หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเพจดังนะครับทุกคน ชื่อว่าเพจนักวิ่งกากๆนะครับ ขออนุญาตโชว์สักเล็กน้อยนะครับ เพจนี้ครับผม นักวิ่งกากๆ ตอนนี้ยังอยู่ในลำดับแรกอยู่เลยนะครับทุกคน อยู่ในโพสต์แรกของเพจเลยนะครับ ก็ทางเพจบอกว่าช่วยเพิ่มยอดวิวให้นะครับ แต่ช่วยหาบรรยากาศสะพานพระรามแปด กับความสัมพันธ์ที่ไปรับเสื้อ finisher สี่สิบสอง กิโลเมตรให้หน่อยนะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนๆนักวิ่งนะครับ มาคอมเมนต์แบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังสักนิดนึงนะครับ บางคอมเมนต์บอกว่าเบิร์ดคัมซีเบ้านะครับ ดูไม่ได้อายอะไรนะ แล้วก็มีบอกว่าหิวคอนเทนต์นะครับ ทำไมดูภูมิใจจัง นะครับ แล้วก็บอกว่า ตกลงลงฮาล์ฟหรือฟูลกูงงนะครับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าทำเสียชื่องานวิ่งระดับประเทศหมดนะครับ แล้วก็บอกว่าแม่ก็มีนะครับทุกคน หลอกแม้กระทั่งตัวเองนะครับ ยอมใจ กล้ามากนะครับ แล้วก็บอกว่าแบนตลอดชีวิตนิสัยไม่ดีอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ผมได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ ผมขอชี้แจงอย่างนี้นะครับ ก็คือก่อนอื่นผมต้องขอโทษเลยนะครับ ขอโทษทางผู้จัดงานก่อนเลยนะครับ กับการกระทำที่ผมได้ทำลงไปนะครับ แล้วก็ขอโทษเพื่อนๆนักวิ่งทุกคนนะครับ ที่ ผมได้ไปรับเสื้อแล้วก็เหรียญทั้งที่ผมก็วิ่งไม่จบนะครับ ก็ไม่ขอแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นครับ แต่ผมจะนำทุกคอมเมนต์นะครับ มาพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ แล้วผมสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ ทุกคน เมื่อคืนนะครับ ผมก็ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนิดนึงนะครับ ก็ได้ อันนี้เป็น Facebook ส่วนตัวผมนะครับ ทุกคนไปตามดูได้นะครับ ประมาณนี้ซึ่งผมก็ได้ชี้แจงไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็เมื่อวานนะครับก็มีพี่ๆจากทีมงาน เอ ที เอ็ม นะครับโทรมาแล้วก็โทรมาพูดคุยมาให้คำแนะนำอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือสรุปแล้ววันนี้อย่างนี้นะทุกคน ผมจะต้องส่งเสื้อแล้วก็เหรียญที่ผมไปรับมานะครับ คืนนะครับ ตอนนี้เสื้ออยู่ที่ผมแล้วครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเสื้อที่ผมวิ่งไม่จบระยะมาราธอนแล้วผมไปรับมานะครับ แล้วก็เหรียญครับ วันนี้ก็จะส่งคืนนะครับ อ่าแล้วก็ผมจะถ่ายทำคลิปอย่างละเอียดเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูว่ามีการส่งคืนจริงนะครับ ส่วนตอนนี้เราไปส่งเสื้อพร้อมๆกันเลยครับทุกคน ผมเลือกใช้บริการขนส่งของบริษัท เจ แอนด์ ที Express นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ขนส่ง เจ แอนด์ ที แล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปขั้นตอนการส่งทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่การแพ็คของจนถึงการส่งให้กับน้องเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเขียนชื่อผู้ส่งแล้วก็ผู้รับนะครับ นี่ก็คือชื่อที่อยู่ของผู้รับนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็แพ็คกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งพร้อมๆกันครับทุกคน ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน รายละเอียดตามนี้นะครับ ค่าส่ง ยี่สิบ บาทครับผม ก็ผมต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ทำ พฤติกรรมแบบนี้ลงไปนะครับ ด้วยความที่ผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็หวังว่าทุกคนที่รับชมคลิปจะเข้าใจแล้วก็ให้อภัยผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน